ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เย้ And this is the official opening of the Siam Paragon Summer Happiness in Full Bloom this year with the ultimate celebration of Songkran Festival together right here at Park Paragon. และงานนี้ค่ะเราจัดกันเจ็ดวันเต็มนะคะ ให้คุณได้ร่วมชุ่มฉ่ำไปกับความสุขนะคะ แล้วก็รวมถึงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังมากมายไม่ซ้ำกันทุกวันเลยนั่นเองค่ะ ก็สามารถมาร่วม celebrate กันได้เรียบร้อยกล้องด้านหลังนะคะ กล้องด้านหลังเรียบร้อยไหมคะ โอเค ด้านหลังนะคะ At the back camera, at the back over there with the guy who raised his hand. <laughs> At the back camera, one, two, three. โอเค เรียบร้อยนะคะ Thank you very much, ladies and gentlemen. Please give a big round of applause for our executive. ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับท่านผู้บริหารด้วยนะคะ Thank you for your support. Thank you for making this happen. Thank you so much. ขอบพระคุณท่านผู้บริหารนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้ถึงคิวของสองหนุ่มกันบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงคิวของสองหนุ่ม ดังนั้นก็แน่นอนเสียงที่เราเก็บเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ระเบิดกันออกมาค่ะทุกคนค่ะ ปรบมือต้อนรับนะคะต้าห์อู๋ออฟโรดค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าเถิบมาได้นะจ๊ะแชร์ center กันได้สองคน
โอเคได้ได้ได้
เดี๋ยวพี่อยู่ริมๆได้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวป้าอยู่ริมๆ
โอเคครับ
อะไรจ๊ะ มีอะไรติดหัวเอ้ยช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาหน่อยพี่ทำไม่ได้
อ่า
อืม พี่ทำไม่ได้ มีอันมีมีสองสามอันเลยจ้ะนะจ๊ะ
จริงๆไว้ก็น่ารักดีฮะ
อ่า จริงๆพี่อู๋มีติดเต็มหัวเลยนะครับตอนเนี้ย
ก็คือ
ล้อเล่นฮะแกล้งเขาเฉยๆไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
ครับ
ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงต้องบอกอันเนี้ยนักแสดงส่งตรงมาจากเนเธอร์แลนด์เลยนะ
โหคือต้องชื่นชมนะฮะกับการที่แบบว่าเขาแบบผมว่าเขาน่าจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะเขาต้องทรงตัวตลอดเวลาใช่ไหมฮะเป็นเป็นผีเสื้อวันนี้ทั้งหกท่านแต่ว่าสิ่งที่ผมแบบว่า
อืม เออ เป็นผีเสื้อ อืม
impress มากๆเลยก็คือตอนที่ผม
อืม
ได้ร่วมโชว์ด้วยแล้วผมได้กลิ่น
หรอ
กลิ่นความหอม
อ๋อ แล้วได้กลิ่นผู้ชายคนนี้ไหม
ใช่ ไอ้นี้ได้กลิ่นอยู่แล้วฮะอยู่ใกล้กัน
ใกล้ๆกันกลิ่นมันจะแบบมีความละมุนอุ่นตุ้นอยู่แล้วประมาณนั้น
ถูกต้องฮะ
อืมเอาแล้วคุณล่ะ เออ คุณจะให้เขาตอบคนเดียวไม่ได้นะคะ
รอจังหวะอยู่
รอรอจังหวะอยู่เออ
คือจริงๆก็ก็รู้สึกแบบว่าประทับใจเหมือนกัน เพราะว่าเป็นการแสดงที่ต้องบอกว่า perfect มาก เพราะว่า decorate ข้างนอกเป็นเป็นดอกไม้ใช่ไหมครับ ก็มีการแสดงจาก
ครับ
พี่ๆชาวเนเธอร์แลนด์เมื่อกี้มาเป็นผีเสื้อ
อืม ใช่
ก็เลยทำให้ดูมีชีวิตขึ้นมามากขึ้น
นี
ยิ่งมีทุกๆคนอยู่ที่นี่เลยรู้สึกว่ายิ่ง
่
perfect มากขึ้นเลยที่นี่ที่ลานพาร์คครับ
ใช่ครับเพราะว่านอกนอกจากดอกไม้ที่จะเห็นตรงนี้แล้วยังได้เห็นหน้าทุกคนด้วย
ไม่อืม
เป็นความสดใสของดอกไม้เหมือนกัน
ไม่กรีดไม่ได้นะนี่คือเราจะพูดว่าทุกคนไม่กรีดไม่ได้นะคือตอนนี้ทุกคนไม่ใช่ไม่กรีดนะมัวแต่มองโทรศัพท์ตัวเองเนี่ยมองหน้าคุณสองคนเนี่ยผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถืออยู่ตอนเนี้ยใช่ไหมกำลังเปิดโหมดวิดีโออยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่นะ
ครับผมทำเองตอบเอง
ถามเองตอบเองเพราะว่าทุกคนวันนี้คือเขาไม่ยืนรอนะตั้งแต่ช่วงแบบที่นี่เราเปิดกี่โมงที่เราเปิดสิบโมงใช่ไหม
ใช่ครับ ครับ
ตีสาม
ตีฮะ
ตีสามหมายถึงตีสามเนี่ยเขาเริ่มตื่นแล้วเขาก็เริ่มอ่า
ตีสาม
เป็นห่วงไม่ต้องรีบมา
เริ่ม เออเขาตื่นอาบน้ำ
โอเค
ใช่
ตื่นเต้นแล้วก็สิบโมงก็มาเดินช้อปปิ้งละ
ครับ ได้
อ่าเดินช้อปปิ้งเสร็จแล้วก็ออกมายืนทุกคนมายืนตอนที่ตรงนี้ตั้งแต่กี่โมงจ๊ะ ตีห้าได้ยินเมื่อกี้มีคนตะโกนมาล้อเล่น
เช้า แต่ว่าถือว่ามาพารากอนนี่คือครบนะเพราะว่ามาอยู่ตรงเนี้ยเดี๋ยวเหนื่อยก็ไปตากแอร์
โคบ
รอนานก็ไปช้อปปิ้งเสร็จปุ๊บก็ไปทานข้าวโอ้โห
ใช่ อ่าแล้วปีนี้การจัดงานเห็นไหมเหมือนเราอยู่ในทุ่งแบบแบบสวนดอกไม้ที่ต้องบอกว่าอลังการแล้วก็ทุกอย่างคือเราจัดธีมประมาณนี้รู้สึกยังไงตอนที่เราเดินเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นธีมที่ค่อนข้างที่จะแบบไอ้นี่มากเลยนะมันบลูมมันเหมือนกับว่ามันค่อนข้างฉีกพอสมควรนะ
ครับ ก็จริงๆก็สมชื่อนะฮะสยามพารากอน Summersive Happiness in Full Bloom ก็คือ
เออ ใช่ไหม
เป็นแบบสวนดอกไม้ที่อยู่ในกรุงเทพอยู่กลางใจเมืองเลยก็ถือว่าเหมือนเราได้มาอีกโลกหนึ่งเราได้แบบว่าโอเคเรามาช้อปปิ้งด้วยแต่เราได้แบบจุดที่เราได้ถ่ายรูปสวยๆมีชิงช้ามีกลิ่นแบบรูปรสกลิ่นสัมผัสแบบครบมาหมดเลยฮะ
อืม อืม อ่าคุณล่ะ
ใช่ซึ่งซึ่งมันมาง่ายมากอย่างที่
อืม
ทุกคนเห็นเลยคือ บี ที เอส อยู่ข้างหลังแล้วตรงนี้คือใจกลางเมืองเลยแล้วแบบว่าเฮ้ยเราจะมาถ่ายรูปก็ได้
อ่า
แล้ววันนี้ยาวไปถึงวันที่สิบหกเลยแล้วก็มีศิลปินเนี่ยมาหมุนเวียนโชว์ให้ทุกคนได้ดูกันทุกวันเลย
ใช
และคือแบบว่าถ้าร้อนๆก็เข้าไปช้อปปิ้งอย่างที่น้องโรสบอกคือครบจบที่เดียวที่นี่จริงๆใครไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหนก็มาได้อีกนะ
่ เออ อ่า
มาถ่ายรูปก็ได้เช้าๆแบบมาถ่ายรูปอะไรเงี้ยสวยมาก
แอบถามเนื่องจากว่าเราอยู่ในสวนดอกไม้ถ้าเปรียบเทียบตัวเองเป็นดอกไม้หนึ่งชนิดหรือว่าเป็นเราถือว่าเราจะเป็นดอกไม้อะไรดีอืมให้คิดให้คิดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกให้สักห้าวินาที
ครับ จริงๆผมได้คำตอบเลยฮะถ้าตัวเองเป็นดอกไม้ผมคิดว่าตัวเองเป็นดอกโมกครับ
ดอกโมก
ใช่คงแบบว่าห้อมแบบพร้อมให้ทุกคนมาดมอะไรเงี้ย
โอ
แต่เมื่อกี้คุณคุณตอบในวิดีโอว่าคุณจะให้ดอกโมกผม
ก็ผมผมไปเป็นดอกโมกแล้วผมให้พี่ไง
อ๋อ
ทุกคนคะถึงแม้ว่าตอนนี้เหมือนเราอยู่ในสวนดอกไม้แต่ดิฉันคือวัชพืชนะคะ
ไม่แต่เขาตอบว่าเขาจะให้ดอกโมกผมจริงๆด้วยนะ
ใช่ รู้จักดอกโมกกันไหมครับ
ดอกโมกจะเป็นดอกสีอะไรเนี่ยอธิบายสิ
ดอกสีขาวจะคล้ายๆมะลิแต่ไม่ใช่จะมีขนาดที่เล็กกว่าแล้วมีกลิ่นหอม
อ่า และก้านจะยาวกว่าใช่ไหม
ใช่ ถูกต้องครับ
กลิ่นจะประมาณไหนไหนกลิ่นประมาณไหนต้าอู่กลิ่นดอกโมกเป็นประมาณไหน
ไม่รู้จริงๆฮะ
เออ
ไม่ใช่นะนี่คนไม่ใช่ต้นไม้ไม่ใช่ดอกไม้
อ๋อ อ๋อเหรออ๋อ อ๋อผมไม่รู้ผมไก็เลยลองดมดู
ถ้าใครอยากดมกลิ่นหอมๆแบบนี้ก็ต้องมาที่งานที่นี่แล้วใช่สยามพารากอนนะครับผม
ใช่
Summersive Happiness in Full Bloom
ก็คือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวออฟโรดจะมายืนให้ทุกคนดม
ไม่ใช่ทุกคนได้ได้กลิ่นจากงานนี่แหละครับ
อ๋อ
อันนั้นคงเป็นไปได้ยากนิดนึงครับ
อ๋อ ไม่ไม่ยอมใช่ไหม คุณไม่ยอมใช่ไหม
ไม่ใช่คือมันแปลกนิดนึงกับการเดินอยู่ดีเขามาดมอย่างเงี้ยฮะ
ไอ้นี้นอกจากสวนดอกไม้นี่คือสวนขิงนะ ปลูกไล่ขิงไว้หรือเปล่าเนี่ย
ไม่แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ก็ผมเป็นอะไรไม่รู้แต่ผมอยากเปรียบเทียบแฟนคลับแล้วกัน
อ่ะเป็นดอกไม้อะไร
เหมือนดอกทานตะวัน
ทำไม
สดใสเบ่งบาน
ใช่ทุกคนคือสดใสเบ่งบานเหมือนแบบว่าเนี่ยทุกคนเนี่ยมองไปตรงเนี้ยเหมือนสวนทานตะวันจริงๆนะ
ใช่
พอหน้าทุกคนอย่างเงี้ย
ยิ้มแล้วหน้าบานเลย
มีความสุขไหมฮะ
หมายถึงว่ายิ้มสดใสเบิกบานนะฮะ
เออ ใช่ยิ้มแล้วหน้าบานเลยจะดีใจดีไหมเนี่ยยิ้มแล้วหน้าบาน
เบิก เอ้าไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเบิกบานหน้าสวยหน้าหล่อกันหมด
อ่า
เออ
อ่า
แน่นอนใช่
เอางี้แล้วถ้าแฟนๆขอคนที่แบบเสียงดีเสียงเสียงแหลมมาเลยนะถ้าเปรียบเทียบต้าอู่เป็นดอกไม้หนึ่งชนิดเธอคิดว่าต้าอู่คือดอกอะไร
เขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาบอกว่า
อะไรนะดาวเรืองดาวเรือง
ดอกดอกดีออนครับ
ดอกอะไรนะ
อ่าไม่เคยฟังอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
อ้าว
ขอโทษทีฮะ
ดอก
เออ
พี่เคยฟังมันจากดอกไม้ผู้ชม
ไหน ยุคไหนสมัยไหนร้องที่ไหนไหนพูดซิ
อ่ะผมเชื่อว่าหลายๆคนเคยฟังคนที่ยิ้มอยู่เคยฟัง
เอาเขาหุบยิ้มเลยทันที
แอบหุบยิ้มกันใหญ่
เอางี้
คือตลกมาก
ขอ เออ
พอไม่อยู่พูดคนที่ยิ้มอยู่เนี่ยผมขอ
เอ้ย
ยิ้มใหญ่เลยอ่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
เก็บเก็บไปอยู่เก็บไปอยู่
เอางี้ขอหนึ่งแปดหนึ่งสองสาม
ไม่ไม่ได้จ่ายค่าลิขสิทธิ์ไว้
ไม่ได้ ไม่ได้ใจไม่ได้ใจเลย
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีโชว์ให้จัด
ครับ
มี
เต็มๆเลย
อ่า
ใช่ปะมีเพลงนี้มีเพลงนี้ด้วยปะ
ใช่ ไม่ได้เตรียม
ไม่
ไม่ได้เตรียมไว้แต่แต่ขอบคุณที่ให้ไอเดียมาสักวันหนึ่งเดี๋ยวจะเอามาร้อง
เออ เออแต่ถ้าเราอะคิดว่าเขาเป็นดอกไม้อะไรคิดว่าเขาเป็นดอกอะไร
ครับผม
โอ้โห
เออคิดสิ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 ไม่ต้อง ไม่ต้อง
ผมว่านะ
อะไร
ผมว่าเขาเหมือนดอกกุหลาบ
มันซับซ้อนเหรอหรือยังไง
เปล่าจับแล้วเจ็บมีหนาม ล้อเล่นไม่ใช่เขาดูโดดเด่น
อ่า
อ่า
และดูแบบว่าแบบเป็นอะไรที่แบบว่าเวลานึกถึงวันวาเลนไทน์นึกถึงวันแห่งความรักหรือนึกถึงอะไรที่แบบเป็นต้าอู่เนี่ยก็ต้องเป็นดอกกุหลาบ มันจะมีความร้อนแรงอยู่ในนั้น
เอออ่ะคิดยังไงคิดคิดยังไงที่เขาคิดว่าเราคือดอกกุหลาบ ก็น้อมรับอะเนาะก็ดูไม่เถียงไม่ไม่อธิบาย
เอาเอาความเอาความจริงไหมตอบเพราะว่าเห็นเต้นกุหลาบแล้วเด้อ
อ่ะความจริง
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เอวหวานมาก
ล้อเล่นแต่ว่าเขาเหมือนดอกกุหลาบจริงเขาโดดเด่นมากฮะใช่เขาโดดเด่นมาก
อ่า อะไรถ้าเราล่ะแต่เธอยิ้มอย่างเดียวเลยนะ เธอยิ้มเธอดูภูมิใจเธอดูชอบเธอดูชอบกับคำตอบนี้
ก็ชอบก็ชอบครับชอบคำตอบดีครับ
ใช่หรือไม่ ชอบคำตอบหรือชอบคนตอบ
ผมชอบของผมอยู่แล้ว แต่ถ้าให้เทียบเขาเป็นดอกกุหลาบไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
แต่ถ้าเทียบเขาเป็นดอกไม้ผมเทียบเขาเป็นดอกเดซี่นะ
เออ ว้า
เฮ้ย
ว
ทำไมครับ
ทำไม
เพราะพี่ crazy หมดแล้วใช่ปะ
แบบ อ่า ก็คือจริงๆแบบว่าเขาเวลามองเห็นเขาเขาเหมือนรอยยิ้มน้อยๆของผมที่แบบว่า
ฉันบอกแล้ว เนาะ ไหนลอง ไหนลองยิ้มน้อยๆสิ ยิ้มน้อยๆเออ
ไม่รู้ว่าก็ธรรมชาติก็ยิ้มแบบนี้อยู่แล้ว
ยิ้ม
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเขาเป็นเวลาเรานั่งมองดอกเดซี่อ่ะเนี่ยเวลาเรามองไปอย่างนี้ดอกนั้นนะมันรู้สึกว่าเราเห็นมีความสดใส
อ่ะ
มันมีอยู่ใกล้ๆเรามีความสุขเสมอ
ฉันบอกแล้วฉันคือวัชพืช จริงๆ
ไม่เป็นไรโอ้โหพี่วัชพืชอะไรสวยขนาดนี้
แหม
เอ
เรียกป้าเถอะลูกนะคะ
อ โอ้ย
วัชพืชจริงโอ้ยแต่ว่าวันนี้สองคนนี้เขาแบบปูความหวานกันมามากเลยนะคือสวนดอกไม้ตอนนี้ต้องบอกว่าจากที่เห็นว่าเป็นสวนดอกไม้ไม่ใช่แล้วนะคะ
ครับ
เป็นรังผึ้งนะคะตอนนี้น้ำน้ำหวานเต็มไปหมดใช่
อ๋อเป็นรังผึ้ง จริงๆวันนี้ก็แบบเตรียมโชว์มาให้ทุกคนแบบว่านอกจากจะได้กินแล้วอยากให้ทุกคนมาลอง taste ด้วย
ว้าว
อ่า
เทสอะไรนี่คนข้างๆมีคนเครื่องหมายคำถาม
เป็น product ใหม่ของพวกเราเองฮะ
ใช่นี่นะฮะออกมา
Free marketing
marketing นิดนึง
ไม่มีไม่มีครับ
ชอบชอบชอบเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนน่ะจะขออนุญาตลงไป touch up ซับหน้ากันเล็ก
ใช่
ไป
น้อย
เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์ใหม่
ไปทำอะไรนะครับ
touch up
ชึบ
touch up
โอเค
โอเค
เดี๋ยว
มาจากคำว่า
touch up
yeah that's great
ย่า งั้นเดี๋ยวพวกเราสองคนขอไป touch up ก่อนนะฮะ
Yes.
เดี๋ยวเราขึ้นกันมาใหม่
โอเค see you นะจ๊ะ
Ladies and ladies and gentlemen, please wait a moment for the next show. We are going to touch up.
Yeah touch up
touch up touch up
ครับ
โอเคแต่ว่าไม่น่าพาสองเด็กสองคนนี้เล่นเลยนะคะต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตเซลฟี่ก่อน
อ๋อ
วิธีการเซลฟี่เราต้องทำยังไงคะหันหลังอ่ะเซลฟี่
ใช่ นี่นะครับผม
Selfie
ใช่เราจะต้องเซลฟี่ก่อนนะคะทุกคนด้านล่างนะคะเคลียร์หน้าเคลียร์ผมนะคะเออ
ตามละกรหน่อยแล้ว ใครส่งเสียงขอให้รวยอีกรวยอีก
ใครส่งเสียงขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไป
ใครส่งเสียงขอให้ ชอบออฟโรดชอบ
อันนี้เดี๋ยวนะ
ดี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 ให้เขากรี๊ดไปก่อนเอากรี๊ดไปกรี๊ดไป
คือ ไปเวดีๆไม่ได้เลยต้องกลับมาตลกตลอด
แป๊บนึงนะแป๊บนึงพี่เมย์จะบอกเขา
ครับ
ใช้เสียงเยอะหน่อยนะครับ น้ำหยดลงหินทุกวัน
โอ้โห ดูของคุณเนี่ยเยอะกว่าเยอะเลยอะแบบเหงื่อ
นี่เขาข้ามมุกน้ำหยดลงหินไปเลยนะ เออก็รอดูเขาเล่นอยู่เหมือนกันนะเออน้ำหยดล หินทุกวันแล้วยังไงหินมันก่อนไหมหรือมันยังไง
หิน หินไม่รู้ว่าน้ำหยดฮะ เหมือนเมื่อกี้เลย
เศร้านะ เศร้านะ
อืม เดี๋ยวก็ชิน
วะ
เราเราอยู่ไปแบบนี้แหละก็อยู่ให้มันหยดไปทุกวันแบบนี้แหละ
เออดีดีดี
ดูหยดฮะดูหยดติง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 
เนี่ย
หินยังงงอยู่เลย เอ้า เอ้า จริงๆ
รู้แล้ว
หินมันข้ามไงหินมันข้ามน้ำไปเลยห้ามน้ำที่มันหยดเนี่ยมันข้ามไปเลย
หินเขินนะดี
เอางี้หินก้อนนี้มันมีอยู่ก้อนเดียวดิเดี๋ยวมันก่อนไปซะก่อน มันต้องอยู่นานๆ
อ๋อ
โอเคพี่ให้เป็นน้ำแล้วอยู่แซะไปแล้วนะ
เออ
มาฮะ
สองคนนี้เป็นการเอ่อเป็นการร้องเพลงช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ไม่มีใครฉีดน้ำเลยนะแต่ตัวเปียก
ตอบคอนเซปต์ลูกค้าครับ
เออ
ถูกแล้วคนมาดูไม่ต้องเปียกด้วยศิลปินเปียกให้แล้ว
ยอมเปียกเลย
เออจริงทุกอย่างคือฉ่ำมากฉ่ำไหมจ๊ะทุกคน ฉ่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมี PROXIE มาใช่ไหมฮะ
ำอะไรนะใช่
เดี๋ยว PROXIE ก็เปียกเหมือนกันฮะ
ก็จริง
ลายนั้นก็เต้นไม่หยุดเหมือนกัน
เออแต่อันนี้เขาก็แน่นอนตามสไตล์ของเขา
เราเต้นโชว์คนเก่ง
มาสิมาดูมาดูไหมล่ะมาดูเขา
มาดูมาดู PROXIE ด้วยนะครับ
เออมาดูเขาวันที่สิบสามเขามาวันที่สิบสาม่
ใช
แต่ที่สิบสามไปดูผมด้วยนะฮะแต่ก็มาดูเขาได้แวะมาใกล้ๆกันแถวนี้
อ่า เออใกล้ๆกันไม่ไกลทีนี้เดี๋ยวให้ทั้งสองคนหลังจากที่ทุกคนกรี๊ดกันมาเสร็จแล้วจะจะเช็ดตัวกันไหมหรือจะทีเดียวเลย
ผมว่ากลับไปอาบน้ำทีเดียวเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ไม่น่าแห้งฮะ
ใช่
ไม่น่าแล้วเนาะ
น่าจะคนดูน่าจะแบบยิ้มจนเหงือกแห้งก่อน
เออ เอาจริงๆนะเธอเล่นมุกต่อเนื่องจนเธออะจนเขาอะไม่ได้วางกล้องลงเลยสักแบบวินาทีเดียวได้เลยเพราะว่าเธอแบบ
หรือลูกค้าลูกค้าครับที่เขาไม่กรีดไม่ใช่เลยนะฮะ
ไอ้มี
เออ
คือกล้องเขาอะเขาไม่อยากเอาเสียงตัวเองเข้าไปฮะ
ใช
แต่ว่า
่
Samsung Galaxy นะครับทุกคน
เดี๋ยว
สามารถ
ใช่เอยี่ห้าต้า
ไม่ได้ขายอะไรแค่จะบอกว่ามันตัดเสียงรบกวนได้
ใช่ ตัดเสียงรบกวนได้
หรือว่าลองใช้แอปอื่นๆก็ได้
ใช่แต่ว่าถ้าสมมติอยากฟังเพลงเพราะๆก็ต้องไปเปิดจุกนะคะหรือว่าถ้าอยากใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆก็ต้องใช้อิงกุ
ถูก
ใช่
หรือถ้าวันนี้ใครบอกอยากจะช้อปปิ้งให้จุใจก็ต้องไปต้องมีบัตร
ต้อง สยามพารากอนครับ
ธนาคารกสิกรไทยด้วย
อ๋อ
เออเอาอย่าเพิ่งข้ามสิ
ไม่แล้วเมื่อกี้เค
อย่าเพิ่งข้าม
เคแบงก์กำลังจะยิ้มแล้วอยู่เนี้ย กำลังยิ้มแล้วอ่ะ
หิน หินน่ะหิน
โทษทีครับพี่
เออยังไม่หมดเพราะว่าเวลาเราเที่ยวช่วงสงกรานต์เนี่ยอยากไปเที่ยวที่ไหนเขาก็จะต้องมีอีกหนึ่งการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ใช่
เอาปรบมือสิครับรออะไร เกือบแล้วนะ
ผมไม่ได้อวดอะไรเลยนะ
เกือบแล้ว ทำไม
ผมช็อปจนผมได้จอดรถตรงนี้ฟรี
โอ้ย
ไม่หรอกฉันว่าเธอน่าจะต้องทำอะไรผิดมาแน่นอน
ไม่ผิดนี่ช็อปจนขับเข้ามาไม้กั้นกระดกปึ้งเข้ามาได้เลย
ไม่ผิดเหรอ เหรอ
โอ้โห
ด้วยเกียรติของข้าครับพูดเรื่องจริง
เฮ้
เป็นลูกค้านะครับ
ครับ
แต่ว่ามันก็ต้องรับบัตรจอดรถนะจริงๆแล้วอะ
ไม่ต้อง no เขาเอาทะเบียนไปเลย
no no
เหรอ
no
คุณลูกค้ายอดสะสมเท่านี้แล้วขับปูดเข้าไปได้เลยค่ะ
อย่า
อยู่แล้ว
ถ้าหาต้าห์อู๋ไม่เจอมาหาที่นี่นะคะที่สยามพารากอน
ไม่เจอเหมือนกันนะฮะ หรือไม่ก็ลอง
ช็อต
ลงไปดูนะฮะข้างล่างนะครับผมที่เป็นอ่า
ทำไม
Ocean World
เออเออทำไมปกติปกติทำงานอยู่ในนั้นเหรอ
ช็อตมาช็อตกลับไม่โกง
เออ
เอออ่ะยังไง
เออ
ก็ไปดูปลา
อ๋อ
อ๋อ
มีหินไหมมีหินไหม
มีหินเหมือนกัน
นี่
หินที่นั่นที่ไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะอยู่ในน้ำหรือเขาขึ้นมาจากน้ำวะคนนี้
อยู่
น่าจะอยู่ในแท้งใหญ่
ไม่จริงไม่จริงผมว่าเขารู้สึก
เอาต่อ
โอเคทุกคนฮะที่มันเป็นหน้าที่ของผมเองเรื่องนั้นฮะ ทุกคนไม่ต้องรู้ก็ได้ครับ
โอ้ย
เออฉันฉันยอมฉันยอมแล้ว
โอ้ยยอมแล้ว
จนเขาส่งกระโดดกระโดดไม่ใช่กระโดด
เอ่อผู้ผู้โดยสารที่ขับรถทะเบียนกอไก่กอไก่กรุณาเลื่อนรถไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ นี่ปกติทำงานประชาสัมพันธ์มาก่อนปะเนี่ยได้นะตั้งแต่ตอนนี้ ladies and gentlemen
ใช่ครับ
เขามีหลายอาชีพครับพี่
เออจริงเหรอ
อายุยี่สิบเจ็ดนี่ผ่านไปแล้วกี่อาชีพก็ไม่รู้
จริง อ้าวคิดว่าเรื่องเล่นซะด้วยอ้าว
อ้าว ไปดูได้ตาม X นะฮะ
อ่ะ
อ่า
ทีนี้เขาบอกว่าด้วยความที่น้องอ่ะฉ่ำมากเดี๋ยวเขาจะขออนุญาตให้น้องซับตัวสักหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกล้องทุกกล้องเนี่ยสะท้อนหมดแล้วนะคะสะท้อนน้ำบนร่างกายของน้องหมดแล้วนะคะเอางี้เดี๋ยวลงไปซับหน้าก่อนดีไหม
มีเปียกจริงด้วยครับ
หรือจะ หรือจะซับกันเองซับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซับดีกว่า
ไม่เป็นไร
เอ
ครับ
นะครับเดี๋ยวไปขอตัวไปซับเหงื่อมาด้วยนะฮะเดี๋ยว
อ ซับก่อนนะ
เดี๋ยวขึ้นมาใหม่
มองอะไรมองอะไร
หาหูฟังตัวเองฮะ
อ่ะ
อ๋อโยนไปไหน
อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมา
เขาเก็บไปแล้วไหมเขาเก็บเขาเก็บไปแล้วเขาเก็บไปแล้ว
อ๋อขอบคุณครับ
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ่ะไม่ห่วงอะไร
ผมปิวได้ดิ
ผมไม่ปิวหรอกช่างฉีดผมเอาสเปรย์แล้วไม่รู้มาฉีดแข็งเลย
มีเรื่องนี้คือแบบเอาผมแพ้เลย
ตีกันตลอดสองคนนี้อ่ะก่อนที่เราจะไปถ่ายรูปฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าไปลุยจ้ะ
ก็ก่อนอื่นเลยนะฮะก็จริงๆก็ฝากผลงานเพลงของพวกเราทั้งสองคนเลยก็เพิ่งปล่อยออกไปทั้งคู่เลยพี่อู๋เนี่ยก็แบบมีเพลงนะฮะหลุยโทษเพิ่งปล่อยออกไปแล้วผมก็มีผิดแผนด้วยยังไงก็ฝากไปฟังใน
อืม
YouTube Music นะฮะผมวันช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
ได้จ้า
ครับใช่
ครับ
มี
ก็เมื่อกี้ก็มีเพลงนะครับของน้องกับผมแล้วนะก็
ใช่
ในปีนี้นะครับก็จะมีซีรีส์นะครับ The Wicked Game นะครับซึ่งจะ on ใน quarter ที่สาม
โอ้อะไรนะ
อ๋อ ใน quarter ที่สี่
โอเค
ไม่แน่ใจประมาณนั้นครับ
alright alright
ครับ
ใช่แล้วว่าก็ฝากติดตามด้วยทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ยังมีรายการออนไลน์พวกเรานะครับอู่รถโค้ดเฟย์แล้วก็ชายสี่หมีเกี๊ยว
ใช่ ชายสีมีเนอร์เฮ้ย
เอ้ยชายสี่
ไม่ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไปเป็น
ใช่ ใช่สิมีเรื่อง
อะไรที่ไม่ได้สนับสนุนและพูดบทนะคะ
ใช่
รายรายการผมเองฮะ
อ่า หิวเลยหิวหิวโอเค
ใช่ ก็ไปฝากคอนเทนต์ออนไลน์ฝากต้าห์อู๋ออฟโรดกันด้วยนะครับ
ได้นะคะอร่อยเนาะอร่อย
อร่อยเลยหิวหิวตอนนี้
อร่อยเลย หิวเลยไม่อืมได้เป็นอะไรจะพูด
ไม่แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุด
ว่า
ฝากสยามพารากอนด้วย
เออ
ใช่ ถูกต้อง อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่สุดนะฮะยุ่งช่วงเทศกาลสงกรานต์อย่างที่บอกว่าสยามพารากอนเนี่ย
เขาอยู่เป็น อืม
คือจัดหนักจัดเต็มตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบหก คือศิลปินมานี่คือไม่ซ้ำหน้ากันเลยเพราะมีหลายคน
ใช่เปลี่ยนหน้าตลอดก็คือ
ใช่ เปลี่ยนหน้าตลอดนี่ดู
ใช่ทุกไตรมาส
ใช่ทุกใจปะ
ทำหน้าใหม่ตลอด
ดูเนี่ยดูเนี่ยฮะศิลปินมากหน้าหลายตานะฮะก็
ไหน นั่นคือเธอหรือเปล่า
ไหนนะ
มา
หมายถึงว่าจอเหรอ
นู่น นู่นไง
ไหน
จอเขาใหญ่ขนาดนี้
อ๋อจอเล็กกว่านูน
ใช
อ๋อมันอยู่ข้างห่ลังไม่เห็น
เออมองเห็นด้วยเนาะ
ใช่ก็ฝากกันด้วยนะครับผมสยามพารากอนนะครับผมใช่ Happiness Happiness in Full Bloom นะฮะมาสัมผัสบรรยากาศดื่มด่ำกันได้นะฮะ
ตาอู่พูดสิเนี่ยคอนเซ็ปต์อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสาม
สยามพารากอน Summersive Happiness in Full Bloom ทุกคนรู้แฟนคลับรู้แต่หินไม่รู้ฮะ
อ่ะมาถ่ายรูปเซลฟี่กันดีกว่าโอเค